สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้หมอลำทำเกษตรสิพาพี่น้องตื่นแต่เดึกลุกแต่เช้าหุงข้าวเป่าไฟบรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาดีดีพี่น้องมื้อนี้น้ำหมอกลงแฮงแฮงหมอลำทำเกษตรก็เลยสิพาพี่น้องมานึ่งข้าวจ้า แทบสิปฏิเสธบ่ได้เลยว่าเฮาสินึ่งข้าวต้องมีการขวดขี้เถ้าออกมาซะก่อนแล้วของสิ่งนี้หลายคนมองข้ามจ้าบ่ฮู้ว่าสิเอาไปใช้ประโยชน์แนวใดแต่ว่าตัวนี้คือตัวที่เป็นประโยชน์สูงเลยค่ะพี่น้องขวดออกมาแล้วเราก็มาเก็บรวบรวมไว้สิพาพี่น้องเอาไปแก้ปัญหาเรื่องมักพริกใบหยิกใบงอยอดบ่ไปบ่มาเก็บรวบรวมได้แล้วปะสิพาพี่น้องนำไปใส่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไปนำกันจ้า ได้ขี้เถ้าแล้วเรียบร้อยพี่น้องปะบัดนี้เข้าฮั้วเข้าสวนจ้ะ ไปสำรวจเบิ่งว่าต้นมักพริกต้นใดที่เพิ่นมีใบหยิกใบงอเฮาลงมือปฏิบัติการเลยจ้านี่คุขี้เถ้าได้มาแล้วจ้ะ วิธีการใส่ก็ง่ายง่ายพี่น้องกำเบิ่งคันเพิ่นยังร้อนอยู่ก็อย่าทันฟ้าวกำเด้อจ้ะมือคนก็สิลวกยอดบักพริกก็สิลวกคือกันเด้ เฮาสำรวจเบิ่งเลยจ้ะว่าในต้นบักพริกมันใบหยิกใบงอบ่แล้วก็ส่องเบิ่งใต้ใบเพิ่นนำ คันถ้ามีหนอนมีแมลงเฮาก็เอาออกนำ คันมีเพลี้ยบัดนี้พี่น้อง บ่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเพิ่นเลยจ้ะ กำขี้เถ้าได้โห้ยเลยค่ะ ช่วงน้ำหมอกแห้งๆแบบนี้แฮ่งเหมาะสำหรับการที่เฮาสิกำจัดของมวลนี้ ที่สำคัญในขี้เถ้านี่เขาสิมีความเป็นด่างจ้ะพี่น้องเขาสิปรับสภาพมวลใบหยิกใบงอมวลหมู่นี้ได้สองสามมื้อเดี๋ยวเขาก็สิยืดออก แทงใบใหม่ยอดใหม่เข้ามาจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องมวลเพลี้ยใต้ใบเพลี้ยดำๆที่ว่านั่น ในขี้เถ้าเขาก็มีคุณสมบัติในการกำจัดพวกเพลี้ยมวลหมู่นั้นได้คือกันเด้ เพราะว่าในขี้เถ้ามันสิมีไม้หลายๆชนิด ที่มันมีคุณสมบัติในการไล่แมลง ยกตัวอย่างเช่นไม้ยูคาลิปตัสจั่งซี้พี่น้อง เวลาเราเอาไปเผาถ่านแล้วหรือว่าพอเขามาเป็นขี้เถ้าแล้วเขาก็สิยังคงความเป็นยาอยู่ในหั้นคือกันเฮาก็มาโรยสองสามมื้อไปส่องเบิ่งโลดพี่น้องใต้ใบนี่อันเพลี้ยมวลดำๆเขาก็สิคูขบเขบขบเขบออกโลดดอกจ้าสิแห้งไปซื่อๆนี่ล่ะ และที่สำคัญเด้อจ้ะพี่น้องช่วงที่เฮากำลังโรยขี้เถ้านี่ให้โรยในช่วงที่ น้ำหมอกเขายังมีเด้อจ้ะ ถ้าในกรณีว่าน้ำหมอกมันแห้งแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาสายน้ำหรือเอาน้ำมาหดให้ใบเขาเปียกก่อนแล้วจั่งค่อยโรยขี้เถ้าไปเรื่อยๆจ้า สำหรับพี่น้องที่บ่สะดวกในการใช้แบบผงก็เอานำมาแช่น้ำแล้วก็กรองเพื่อเข้าเครื่องพ่น ฉีดได้กับพืชผักทั่วไปได้เลยจ้า หลังจากหว่านขี้เถ้าแล้ว อีกประมาณจักสี่ห้ามื้อเดี๋ยวหมอลำทำเกษตรสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ถ้าติดตามใน อี พี สองเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า